สวัสดีครับ น้องแสงเทียนมาแล้วจ้า จ๊ะเอ๋ วันที่ 9 นะครับทุกคน เตรียมตัวนะครับ ไม่ใช่ดอกกระเจียวนะ <laughs> มันเป็นดอกอีหยังก็ข่อยกะบ่ฮู้ มองเบิ่งเองครับ เบิ่งเองครับ มาทุกคนนะ ลงทัวร์ให้หน่อยครับ ทุกคนช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ วันที่ 9 ครับ วันที่ 9 เปิดงานครับ วันที่ 9 เปิดงานเด้อ เด้อ เด้อจ้า เด้อจ้า เดี๋ยวดูชัดๆ แล้วครับทุกคน นี่ วันที่ 9 นะ วันที่ 9 ดูเลยครับ วันที่ 9 วันที่ 9 มันยังไม่บานพอครับ ถ้าบานนี่โอ้ งามเลยครับพี่น้องเอ้ย งามเลย ช่วยกันแชร์ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นก็มีกับสาวงามๆ ผู้สาวเขาแม่นสาวเฮาดอก บอกเลยเด้อครับพี่ หยอกครับ หยอก หยอก